สืบท่องเที่ยวกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 รวบเจ้าของบัญชีม้า หลอกโอนจองรีสอร์ทหรู และจับกลุ่ม 2 ไกด์เวียดนามเถื่อน พาลูกทัวร์เที่ยวพัทยาพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวทั่วประเทศ ระดมกวาดล้างอาชญากรรมผิดกฎหมาย เตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วง High Season เพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว สร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดี เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคการท่องเที่ยว ทั้งนี้พันตำรวจเอกแมนรถทอง ผู้กำกับ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 สั่งการให้พันตำรวจตรีกฤตพรแสงสุระ สารวัตรกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมออกปฏิบัติการตามแผนระดมกวาดล้างอาชญากรรม การกระทำความผิดในคดี 10 กลุ่มต้องห้าม เน้นกลุ่มที่ 1-3 ไกด์ชาวต่างชาติผิดกฎหมาย และความผิดอื่นๆ ที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในภาพรวม สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 3 ราย โดยคดีแรกจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ 1 ราย คือนางสาวตานามสมมุติอายุ 24 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรี กระทำความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือน หรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน จับกุมได้ที่บ้านพักในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2566 ผู้เสียหายใช้งานแอปพลิเคชัน Facebook พบเพจที่ให้เช่าโฮมสเตย์ที่ม่อนแจ่ม และได้มีการแชทคุยสนทนากับแอดมินเพจดังกล่าว เพื่อสอบถามรายละเอียด จากนั้นโอนเงินค่าที่พักไปเป็นจำนวนเงิน 7,550 บาท เมื่อโอนไปเรียบร้อยแล้ว ทางเพจแจ้งว่าต้องโอนค่าประกันห้องเพิ่มเติม โดยผู้เสียหายไม่โอนให้และไม่สามารถติดต่อเพจดังกล่าวได้อีก จึงเชื่อว่าถูกหลอก และเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีกับคนร้าย ต่อมาพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติหมายจับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนกองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 ทำการสืบสวนจนทราบว่าผู้ต้องหาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงนำกำลังเข้าจับกุมตัวได้ คดีต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมออกตรวจสอบบริเวณแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่จังหวัดชลบุรี พบบุคคลต้องสงสัยนำนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามมาท่องเที่ยวมีพฤติการเป็นไกด์เถื่อนผิดกฎหมายที่บริเวณตลาดน้ำสี่ภาค ต่อเนื่องบริเวณพระพุทธรูปแกะสลัก หน้าผาเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรี จึงแสดงตัวเข้าจับกุมนายเหงียนอายุ 31 ปีสัญชาติเวียดนาม และคดีสุดท้ายเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ตรวจสอบบริเวณแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในพื้นที่จังหวัดชลบุรี พบบุคคลต้องสงสัยนำนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามมาท่องเที่ยวมีพฤติการเป็นไกด์เถื่อนผิดกฎหมายกำลังอธิบายให้ความรู้และยืนพูดคุยอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่บริเวณลานจอดรถทัวร์วัดเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงแสดงตัวเข้าจับกุมในหงีอายุ 39 ปีสัญชาติเวียดนาม โดยแจ้งข้อหาเป็นต่างด้าวซึ่งได้รับการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว ประกอบอาชีพหรือรับจ้างทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์โดยไม่ได้รับใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์จากนายทะเบียน ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.นาจอมเทียนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป